สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านขายกางเกงนะครับ
ขายกางเกงขายเสื้อผ้านะครับนี่นะครับ
ครับ
กางเกงผู้ชายนะครับ60 บาทนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มี
อันนี้น้ำหอมครับ
ขายน้ำหอมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้130นะครับ39สวัสดีครับป้าหมูครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าหมูขายอะไรบ้างครับ
ขายกางเกง ขายน้ำหอม ขายหน้ากากอนามัย แล้วก็กางเกงในค่ะ
อ๋อ กางเกงในอยู่ไหนครับ
กางเกงในอยู่ด้านนู้นค่ะ
มันไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับ
ไซส์ใหญ่ค่ะนั่นเป็น XL
XL ใช่ไหมครับ
จะมี M L XL ค่ะ
กางเกงในผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราขอซื้อแมสหน่อยครับ
ได้ค่ะ ของเด็กของผู้ใหญ่คะ
ของผู้ใหญ่ครับ
ของผู้ใหญ่จะเป็นแบบนี้กับแบบนี้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ขายห่อละ25 5 ห่อ 100ค่ะ
อ๋อ ขอห่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำ
ร้านนี้มีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
กางเกง free size นะครับ
พอแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเป็นกล่องเท่าไหร่นะครับเป็นกล่องครับ
35ค่ะ
กล่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้างั้นเปลี่ยนเป็นกล่องดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
เอาสีขาวนี่นะครับหนึ่งกล่องนะครับ
ได้ค่ะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เมื่อก่อนนี้จะดีกว่า ช่วงนี้มันซบๆหน่อย
ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ขายที่หน้าโรงเรียนนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงวันธรรมดากับช่วงที่มีตลาดวันไหนขายดีกว่ากันครับ
มีตลาดนัดคนจะเยอะหน่อย
มีตลาดนัด ครับ
คนจะเยอะมีก็มีโอกาสขายได้มากกว่าวันธรรมดา
ครับผม เกตตี้ จ่ายตังค์ป้าเขาครับ
ค่ะได้ค่ะ
เกตตี้ให้นามบัตรป้าเขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
จ้า
โอเคนะครับ
จ้า
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีรวยเฮงนะครับ
จ้า
โอเคครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับร้านขายเสื้อผ้าน้ำหอม แล้วก็หน้ากากนะครับป้าหมูนะครับร้านขายประมาณเริ่มประมาณบ่าย 3นะครับถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับ ทุกวันเลยนะครับ